สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอเทม เทรดเด้อ นะคะสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ ที่สนใจอยากสร้างรายได้จากการเทรดให้สามารถเริ่มต้นได้แบบง่ายๆ ตั้งแต่ยังไม่รู้อะไรเลย จนสามารถทำกำไรจากการเทรดได้ทันที หลังจากดูคลิปนี้จบเลยค่ะ ตรงนี้ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนได้เลยนะคะ ดาก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถกดดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะ ในส่วนของวิธีการสมัครเปิดบัญชีเทรด ดาก็คงไม่ได้มาอธิบายในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะมันไม่ได้ยุ่งยากอยู่แล้วค่ะ แค่เพื่อนๆกรอกข้อมูลตามที่แอปให้กรอกได้เลยนะคะ แต่ที่ดาจะแนะนำเพื่อนๆก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ใช้อีเมลในการสมัครนะคะ เพราะมันจะง่ายกว่าค่ะ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าการเทรด iq option คืออะไรนะคะ แล้วเราจะทำกำไรจากการเทรดได้ยังไง ดาขออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะว่าการเทรด iq option ก็คือการคาดการณ์ค่ะว่าในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้า เมื่อกราฟวิ่งไปถึงเส้นสีแดงตรงนี้กราฟจะจบต่ำกว่าหรือสูงกว่าราคาปัจจุบันที่มันวิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะจบสูงกว่า ก็ให้เรากดเข้าออเดอร์ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ แต่ถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะจบต่ำกว่าราคาปัจจุบันนะคะ ก็ให้เรากดเข้าออเดอร์ที่ปุ่มสีแดงแบบนี้นะคะ พอเรากดเข้าออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ก็รอให้กราฟวิ่งไปถึงเส้นสีแดงค่ะ เราก็จะรู้ผลนะคะว่าเราจะแพ้หรือชนะแบบนี้นะคะ ถ้าเราคาดการณ์ได้ถูกต้อง เราก็จะชนะแล้วก็ได้กำไรแบบนี้ แต่ถ้าเราคาดการณ์ผิด เราก็จะแพ้แล้วก็เสียเงินลงทุนของเราไปนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีเพิ่มลดเงินลงทุน เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้แล้วใส่เงินลงทุนที่ต้องการได้เลยนะคะ ฟังดูก็เหมือนกับการเสี่ยงดวงเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ เพราะในการเทรด iq option นะคะ มันมีเทคนิคในการคาดการณ์เพื่อให้เรามีโอกาสชนะมากกว่าแพ้อยู่ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีเทคนิคง่ายๆ ที่เพื่อนๆทุกคนสามารถดูแล้วนำไปทำตามได้จริง มาแนะนำให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะทาง iq option นะคะ จะมีบัญชีเงินทดลอง ให้เราได้ทดลองฟรีแบบไม่จำกัดเลยค่ะ หมดก็สามารถเติมได้เรื่อยๆ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินจริงด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถฝึกฝนจนเพื่อนๆมั่นใจ แล้วค่อยเติมเงินจริงเข้าไปเทรดทีหลังก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการเติมเงินจริงเดี๋ยวนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็เลือกเติมเงินแบบ คิว อาร์ Code จากแอปธนาคารของเพื่อนๆได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกสกุลเงินที่ต้องการได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเงินบาทหรือเงินเหรียญ ยู เอส ดี ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะก็จะเลือกเป็น ยู เอส ดี นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับเงื่อนไข แล้วก็กดการชำระเงินได้เลยค่ะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนผ่านแอปธนาคารแบบนี้เลย สะดวกมากๆเลยค่ะ พอเติมเสร็จก็จะมียอดเงินเข้าตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถเลือกบัญชีได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะก็จะได้มาทั้งหมด สอง บัญชีนะคะ บัญชีเงินทดลองจะเป็นสีส้มๆแบบนี้ค่ะ ส่วนบัญชีเงินจริงก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของการจ่ายกำไรของทาง iq option นะคะเพื่อนๆ ทางโบรกเองอะค่ะ เขาก็จะกำหนดเปอร์เซ็นต์การจ่ายไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคู่เงิน อี ยู อาร์ เจ พี วาย ตอนนี้นะคะ ทางโบรกเขาก็จ่ายกำไรอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเราใส่เงินลงทุนไป หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วเราชนะเราก็จะได้กำไรกลับมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้า เหรียญนั่นเองค่ะ ตามที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การจ่ายตรงนี้นะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลาเลยนะคะ เพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับทางโบรกเลยค่ะ บางทีก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกดูคู่เงินที่เปิดให้เทรดตอนนี้ และเปอร์เซ็นต์การจ่ายกำไรในปัจจุบัน โดยการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราดูได้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งทาง iq option จะมีหลายรูปแบบให้เราได้เลือกเทรดกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Forex หรือหุ้น แต่ที่เราจะเลือกเทรดกันก็คือแบบ Option นะคะ ในคอมเราจะเลือกเทรดแบบ Binary ส่วนในมือถือเราจะเลือกแบบดิจิตอลค่ะ ถ้าเทรดในคอมก็ให้เพื่อนๆเลือกแบบ Binary ได้เลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดคู่เงินและเปอร์เซ็นต์การจ่ายกำไรที่เปิดให้เราเทรดตอนนี้ เพื่อนๆก็สามารถเลือกดูคู่เงินที่ต้องการเทรดได้เลยค่ะ เวลาที่ดาเทรดจริงนะคะเพื่อนๆ ดาก็จะเปิดแบบหลายๆกราฟแบบนี้ขึ้นมาประมาณ สี่ถึงหก คู่เงินเลยค่ะ ในคอมก็จะมีมุมมองให้เราได้เลือกดูพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้คู่เงินไหนในการเทรดก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าการเทรดกันก่อนนะคะ ว่าทำยังไงให้เพื่อนๆมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้แอปหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้ตั้งค่าเครื่องมือการเทรดตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันดับแรกค่ะ ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มตรงนี้นะคะ เลือกประเภทกราฟให้เป็นแบบแท่งเทียนค่ะ ส่วนระยะเวลาให้เปลี่ยนเป็น หนึ่ง นาทีหรือว่า หนึ่ง เอ็ม นะคะ สิ่งสำคัญคือต้องติ๊กการปรับมาตราส่วนตรงนี้ออกด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ติ๊กออกค่ะ เวลาที่เราย่อหรือขยายกราฟแบบนี้ เวลาของกราฟอะค่ะ ก็จะเปลี่ยนทำให้กราฟของเราเปลี่ยนไปด้วยนะคะ แบบนี้ไม่ดีสำหรับการเทรดของเราค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆติ๊กการปรับมาตราส่วนตรงนี้ออกด้วยนะคะ ดูกันอีกรอบนะคะ เลือกประเภทกราฟเป็นแบบแท่งเทียนค่ะ ระยะเวลาเปลี่ยนเป็น หนึ่ง นาทีหรือว่า หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ติ๊กการปรับมาตราส่วนตรงนี้ออกด้วยนะคะ โอเคค่ะ พอตั้งค่ากราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันค่ะว่าเราจะซื้อขึ้นหรือซื้อลงที่ตรงไหนได้บ้าง เทคนิคนี้นะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องใช้ตัวชี้วัดอะไรเลย ดูแค่แท่งเทียนนะคะ ก็จะสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้ว เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซื้อขึ้นนะคะเพื่อนๆ เงื่อนไขการซื้อขึ้นให้เราดูแท่งเทียนทั้งหมดสี่แท่งนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งเทียนที่หนึ่งต้องเป็นสีเขียว เงื่อนไขที่สอง แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ค่ะ ต้องเป็นแท่งเทียนสีแดงทั้งหมด เงื่อนไขที่สาม แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ ต้องไล่ขนาดจากแท่งแดงเล็กไปหาแท่งแดงใหญ่แบบนี้นะคะ หรือจากแท่งแดงใหญ่ไปหาแท่งแดงเล็กแบบนี้ค่ะ หากเงื่อนไขครบทั้งสามเงื่อนไขแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เรากดซื้อขึ้นแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับไปที่สามสิบวินาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นในมือถือนะคะ ก็ให้กดเข้าออเดอร์ตอนเวลาตรงขวามือด้านล่างนับไปที่ศูนย์ ศูนย์วินาทีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กราฟมีโอกาสตรงตามเงื่อนไขการซื้อขึ้นเลยค่ะ ดูจากแท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้นะคะเพื่อนๆ คือแท่งสีเขียวตามเงื่อนไขที่หนึ่งเลย จากนั้นแท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ เป็นแท่งเทียนสีแดงทั้งหมด โดยไล่ขนาดจากแท่งแดงใหญ่ไปหาแท่งแดงเล็ก ถ้าแท่งเทียนที่สี่ที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนี้จบเป็นแท่งแดงเล็กจริงอะค่ะ ดาจะกดซื้อขึ้นแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับถอยหลังไปที่สามสิบวินาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูเวลาตรงนี้ดีๆนะคะเพื่อนๆ สามสาม สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ กดซื้อขึ้นเลยค่ะ ในกรณีที่มี pop-up ขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สามารถติ๊กช่องนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะคะ ครั้งต่อไปจะได้ไม่ขึ้นอีกนะคะ จะเป็นการกดยืนยันการซื้อในคลิกเดียวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนเงื่อนไขการซื้อขึ้นออเดอร์นี้กันอีกสักรอบนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งเทียนที่หนึ่ง เป็นสีเขียวค่ะ เงื่อนไขที่สอง แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ เป็นแท่งเทียนสีแดงทั้งหมด โดยไล่ขนาดจากแท่งแดงใหญ่ไปหาแท่งแดงเล็ก พอครบเงื่อนไขแบบนี้ค่ะ เราก็กดซื้อขึ้นแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับถอยหลังไปที่สามสิบวินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออเดอร์นี้เราจะแพ้หรือชนะนะคะ อ่าโอเคค่ะ ออเดอร์นี้เราก็ชนะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงแบบซื้อขึ้นกันอีกสักหนึ่งออเดอร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กราฟมีโอกาสตรงตามเงื่อนไขการซื้อขึ้นเลยค่ะ เงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งเทียนที่หนึ่ง เป็นสีเขียว เงื่อนไขที่สอง แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ เป็นสีแดงทั้งหมด โดยออเดอร์นี้ค่ะ ไล่ขนาดจากแท่งแดงเล็กไปหาแท่งแดงใหญ่ พอครบเงื่อนไขการซื้อขึ้นแบบนี้ค่ะ ดาก็จะกดซื้อขึ้นแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับถอยหลังไปที่สามสิบวินาทีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออเดอร์นี้เราจะแพ้หรือชนะนะคะ อ่าโอเคค่ะออเดอร์นี้เราก็ชนะไปนะคะยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้นะคะเพื่อนๆ ดาลงทุนไปทั้งหมด สิบ เหรียญ แล้วก็ชนะ ดาก็ได้กำไรกลับมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดจุดห้า เหรียญค่ะ บวกกับเงินที่ดาลงทุนไป สิบ เหรียญ รวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น สิบแปดจุดห้า เหรียญนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขการซื้อลงกันบ้างนะคะ เงื่อนไขการซื้อลงให้เราดูแท่งเทียนทั้งหมด สี่ แท่งเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ เงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งเทียนที่หนึ่งต้องเป็นสีแดง เงื่อนไขที่สอง แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ ต้องเป็นสีเขียวทั้งหมด เงื่อนไขที่สาม แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ ต้องไล่ขนาดจากแท่งเขียวเล็กไปหาแท่งเขียวใหญ่ หรือจากแท่งเขียวใหญ่ไปหาแท่งเขียวเล็กเท่านั้นนะคะ หากเงื่อนไขครบทั้งสามเงื่อนไขแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าออเดอร์ซื้อลงแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับถอยหลังไปที่ สามสิบ วินาทีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงแบบซื้อลงกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นออเดอร์เนี้ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กราฟตรงตามเงื่อนไขการซื้อลงเลย เงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งเทียนที่หนึ่งเป็นสีแดงค่ะ เงื่อนไขที่สอง แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ เป็นสีเขียวทั้งหมด โดยออเดอร์เนี้ยค่ะไล่ขนาดจากแท่งเขียวเล็กไปหาแท่งเขียวใหญ่ พอครบเงื่อนไขการซื้อลงแบบนี้ค่ะ ดาก็จะกดซื้อลงแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับถอยหลังไปที่ สามสิบ วินาทีแบบนี้นะคะ อันนี้ในสถานการณ์จริงอะค่ะ เพื่อนๆอาจเจอแบบนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าดากดเข้าออเดอร์ตอนราคาเปิดแท่ง แทนที่ดาจะได้ราคาตรงนี้ค่ะ แต่กลับได้ราคาที่ต่ำลง แบบนี้ทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะเรากดซื้อลงค่ะ ตรงนี้สามารถเกิดขึ้นกับเพื่อนๆได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งปัญหานี้เกิดจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองค่ะ ทำให้เกิดการ delay ในจังหวะที่เราเข้าออเดอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออเดอร์นี้เราจะแพ้หรือชนะนะคะ โอเคค่ะ ออเดอร์นี้เราก็ชนะไป โชคดีนะคะที่กราฟจบต่ำกว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงแบบซื้อลงกันอีกสักหนึ่งออเดอร์นะคะ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูออเดอร์นี้นะคะ เห็นไหมคะว่ากราฟตรงตามเงื่อนไขการซื้อลงเลยค่ะ เงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งเทียนที่หนึ่งเป็นสีแดง เงื่อนไขที่สอง แท่งเทียนที่สอง สาม และสี่ เป็นสีเขียวทั้งหมด โดยออเดอร์นี้ค่ะ ไล่ขนาดจากแท่งเขียวใหญ่ไปหาแท่งเขียวเล็ก พอครบเงื่อนไขการซื้อลงแบบนี้ค่ะ ดาก็จะกดซื้อลงแบบหนึ่งนาทีที่แท่งเทียนถัดไป ตอนเวลานับถอยหลังไปที่ สามสิบ วินาทีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าออเดอร์นี้เราจะแพ้หรือชนะนะคะ อ่าโอเคค่ะออเดอร์นี้เราก็ชนะไปแล้วก็ได้กำไรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและสามารถทำตามกันได้นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนที่สนใจอยากเริ่มต้น ก็สามารถกดลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิป เพื่อสมัครเปิดบัญชีเทรดได้เลยนะคะ ดาขอฝากทิ้งท้ายไว้สักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ในการเทรดจริงอะค่ะ บางทีเราอาจจะต้องรอเวลาในการเข้าออเดอร์นานนิดนึงนะคะ บางวันนะคะอาจจะต้องรอนานเป็นชั่วโมงเลยกว่าที่เราจะได้เข้าสักหนึ่งออเดอร์ แต่บางครั้งอะค่ะก็จะมีสัญญาณให้เราได้เข้าออเดอร์แบบรัวๆเลยก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่ดาจะเทรดจริงทุกครั้งอะค่ะ ดาก็จะไล่ย้อนดูกราฟย้อนหลังดูก่อนนะคะ ว่ากราฟในวันนั้นนะคะมีโอกาสตรงตามเงื่อนไขให้เราได้เข้าออเดอร์มากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เราจะเทรดจริง ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่มั่นใจนะคะ ให้ใช้บัญชีเงินทดลองในการฝึกเทรดดูก่อนนะคะ จนกว่าจะเข้าใจ แล้วก็มั่นใจแล้วค่ะ เพื่อนๆค่อยเติมเงินเข้าไปเทรดทีหลังก็ได้นะคะ เพราะการลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดีก่อนนะคะ หากเพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็สามารถย้อนดูคลิปซ้ำๆจนกว่าเพื่อนๆจะเข้าใจก่อนได้เลยค่ะ หรือหากถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคน ที่สนใจอยากเริ่มต้นสร้างรายได้จากการเทรดนะคะสำหรับในคลิปนี้นะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะคะ สวัสดีค่ะ